Curly Puff Curly Puff Curly Puff มาจ้า อันนี้สั่งออนไลน์มาจากสุโขทัยนะคะหวันโลก นะคะ นี่เลย โอท็อปภูวนาถกะหรี่สองปั๊บสุดยอดความอร่อยกินคำแรกก็รู้ถึงความแตกต่างชนะเลิศอาหารเด่นจังหวัดสุโขทัย โอ้โหรางวัลเยอะแยะมากมาย อำเภอเมืองอำเภอเมืองอยู่อำเภอเมืองไม่ใช่อยู่อำเภอวันโลกอยู่อำเภอเมือง สั่งออนไลน์มากิน ใครยังไม่นอนก็มาทักทายกันได้ สวัสดีค่ะคุณดีไลท์มุกดาหาร Excuse me excuse me อืม อืม Hi นิกกี้ ทักทายพี่สุ สวัสดีจ้า ดึกไปหน่อยขอโทษนะห้าทุ่มกว่าแล้ว สวัสดีน้องเอก อืม ชอบไส้มัน อืม ดี รักนะครับ รักนะครับคนดีของฉัน ใช่ไส้ไก่อร่อยมากพี่สุ ชอบสุดละไส้ไก่อ่ะอืม สั่งซื้อมาไส้เดียวด้วย พี่โสภิตบอกว่าหิวหิวหิว <laughs> อืมอยู่ๆก็มีคนมาบอกรัก เคาะหัวใจให้เจ๊ใครเคาะขอให้รวยรวยรวย รวยสะดุ้งสะดุ้ง ใครเคาะหัวใจให้เจ๊กดติดตามเจ๊ขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้สวยขอให้หล่อขอให้ดีการเงินมากมีขอให้ทุกคนรวยสะดุ้งรวยสะดุ้ง อันนี้เป็นสุโขทัย ได้เจ๊ส้มโอเค อืม อร่อย คนสุโขทัยจะรู้เจ้าเนี้ยเขาดัง ภูวนาถกะหรี่สองปั๊บ search ใน Google เลย เป็นร้านดังที่เวลาแบบ มีงานโอท็อปที่เมืองทองงาน Made in Thailand งานอะไรที่เวลาเขามาออกบูธแล้วคิวยาวแบบ งงกันไปหมด ร้านอื่นเขาก็เรื่อยๆใช่ไหมแต่ร้านนี้คือจะคนมาต่อคิวยาวๆเลย อืม ไม่ต้องต่อคิวค่ะ สั่งออนไลน์ไปเลย <laughs> สั่งออนไลน์ไปเลยจ้ะ เขาส่งแบบเก็บความเย็นนะ ค่าส่งร้อยยี่เนี่ย เจ๊บอกโอเคอยู่นะ อืม เอาถังขยะเจ๊ไปหน่อย ขอกินอีกอันนึงนะ ได้ไหม มาค่ะ ชิ้นที่สอง ใส่ตู้เย็นไว้แล้ว อร่อย แนน จริงเหรอ คุณต้อยติง อืม ติดตามเจ๊หน่อยเร็ว เจ๊ยังใหม่มากสำหรับ TikTok ติดตามเจ๊เดี๋ยวเจ๊พากินพาเที่ยว สบายดีค่ะ คุณพี่ชิลเดย์ นุชชี่ อืม ใครติดตามเจ๊ขอให้ร่ำขอให้รวย ขอให้สวย ขอให้หล่อ ขอให้ดี การเงินมากมี ขอให้ทุกคนรวย สะดุ้งรวยสะดุ้ง เจ๊ก็จะพูดซ้ำๆย้ำๆนะ มันมันเป็นเรื่องของความ อืม มันเป็นเรื่องของความ เขาเรียกอะไรอะความเอื้ออารี ความเมตตาที่ช่วยอนุเคราะห์นะคะ ส่งเสริมให้เรามีตัวตนในโลก ออนไลน์นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆใน TikTok ที่น่ารักนะคะ มาทำความรู้จักกันนะคะ ทุกคนนะคะ หรือใครเป็นเพื่อนเก่าหรือเคยเจอกันแล้ว นะคะ ก็ฝากติดตามเจด้วยก็แล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ คุณรัตดาแลนด์ ชื่อขนลุกอยู่เด้อ ชื่อขนลุกอยู่เด้อ วันนี้อยู่คนเดียวเหรอคะ อยู่กับสามีค่ะ สามี
ดีจ้าคนสวย
อ่า สามีบอกสวัสดีจ้า คนสวยๆว่าสัน อืม อืม มีความรู้สึกเขาผัดไส้อร่อยอะ แล้วแป้งมันกรอบร่วนๆมันไม่เป็นกรอบกึกกักเลย เจ๊อะ อายุสี่สิบเอ็ด ไม่ว่าคุณจะเป็นพี่หรือเป็นน้องเรียกเจ๊ว่าเจ๊แล้วกัน เจ๊บาน ทำไมบาน เราเป็นพยาบาลอ้วนคนหนึ่ง หวัดดีพี่ตูหวัดดีพี่เมย์ ผอมลงค่ะ อ๋อย ต้มมาม่าเลยหนูแนน ต้มมาม่าเลยหนูแนน นี่เลยค่ะตะกร้าที่หนึ่งนะคะทุกคน เอฟเลยตะกร้าที่หนึ่ง <laughs> ใครบอกคะเบาหวานค่ะ คุยเรื่องอื่นได้ไหมคะผ่านเรื่องนี้ไปก่อนค่ะ <laughs> เจ๊ส่งอะไรนะเจ๊ส่งของไปให้รีวิว ให้แต่เจ๊ไม่ว่างสักที ฮะ เจ๊ส่งของไปให้รีวิวให้แต่เจ๊ไม่ว่างสักที อ๋อ ไงนะเอาอีกที <laughs> สวัสดีจ้าคุณณัฐวุฒิ เงลส์เกิน อ๋อพี่ลุง สบายดีนะอ๋อซีจี สวัสดี โอเค อะไรล่ะส่งอะไรมาให้เจ๊กินล่ะ เจ๊ไม่กินเครื่องบินกับรถไฟนะไม่ต้องส่งมา วาซาน <laughs> อร่อย อร่อยอร่อย อร่อยมาก อืมซุกี้ อืม อร่อยมาก มุมมามก็อย่าว่ากันหิวหรอ มากินด้วยกันสิ มันคุยกับกับเจ๊มา สวัสดีป้าอ้วน อืม สวัสดีคุณนิพาพันธ์ อยากเห็นแม่ทำคอนเทนต์กิน หนึ่งชิ้น ในหนึ่งคำอือหือ ก็ต้องมีของแลกเปลี่ยนแล้วล่ะ ขอ ติ๊กต็อก สิบอัน พี่ทำไงถึงผอมลงคะบอกได้ทำอะไรเลย พี่บอกได้ผอมลงหรอกเออก็ผอมลงอยู่ พี่กินเป็นเวลาเนี่ย มันไม่ใช่เวลาของพวกคุณแต่มันคือเวลาของพี่ ของเจ๊เออใช้คำนี้ลืมตัวอยากเป็นเจ๊มากกว่าว่ะรู้สึกว่าพอเราอายุสี่สิบเอ็ดแล้ว เจ๊รู้สึกว่าเจ๊ต้องเป็นเจ๊ว่ะ เออ ให้เยอะพี่น้ำเพชร เจ๊รู้สึกว่าพอเจ๊อายุสี่สิบเอ็ดแล้วเออต้องเป็นเจ๊มันถึงดี เจ๊จะไม่กิน <coughs> เขาเรียกไงอะ จะไม่ค่อยกินนอกเวลา เจ๊ทำคอนเทนต์กินมาหลายปี เจ๊ก็จะเก็บความหิวไว้รอทำคอนเทนต์ ก็จะนอกไลฟ์สด ก็จะไม่ค่อยกินอะไร ก็จะมากินในอย่างเงี้ย อืม อั้นมา มันเลยมีระยะห่าง เพราะหายไปทำงานมา ส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่มาเห็นเจ๊เจ๊ก็จะว่า โอ๊ยอาจจะกินกันนอน โอ้โห เปล่าเลยเจ๊อะ ทำงานไม่หยุดไม่หย่อน ลงไปกี่โลคะ อร่อยมาก กะหรี่สองปั๊บนะคะทุกคน สั่งมาจากสุโขทัย อร่อยของสระบุรี แต่มีคนบอกว่าเจ๊อะไรจำไม่ได้เจ๊จุ่มมีไหม สระบุรีอร่อยเดี๋ยวจะไปตามหาอยู่ อืม ถ้าหนักสุดก็ร้อยสี่สิบเก้ากิโล สวัสดีพี่สมรัก ยังไม่นอนเหรอจ๊ะ สวัสดีค่ะ พี่น้ำอ้อย นี่ อ้าว มาแล้วเหรอ ตอนนี้เหรอร้อยสามสิบเอ็ดกิโล ขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ ขอบคุณมากๆ
พุ่มพวง ดวง
อันที่สองผ่านไป
คุณผู้ฟังครับพุ่มพวงดวงจันทร์ตัวเป็นๆตัวจริงเลยมาเยือนเราถึงสถานีที่นี่ครับมาพร้อมกับครูมนเมืองเหนือฮะยินดีต้อนรับครับยินดีต้อนรับครับ
ลุงหาถังขยะที่เคยอยู่มันหายไป ลุงหา สวัสดีพี่สิริพัฒน์ อร่อยจังเลยอ่ะกินอีกอันได้ไหมอ่ะ เราน้ำหนักลงมาห้าสิบโลแต่ใช้เวลาหลายปีสุดยอดแล้วค่ะ ดีใจด้วยแข็งแรงสู้ๆ กินอะไรคะทำไมผอมบอกหน่อยค่ะอย่าไปหากินยาลดน้ำหนักกันเด้อ คุมอาหารกันเอาเด้อ อย่าหาว่า กินคีโตก็ดีนะคะว่า บัตรอ้วนก็ไม่ได้ทำอะไรเป็นพิเศษแบบ ขนาดนั้น ตอนหลังมามีชื่อเสียงคนติดตามจำนวนมากขึ้น ทำคอนเทนต์เป็นเรื่องเป็นราวมากขึ้น ประกอบกับมีภาวะแทรกซ้อน เบาหวานความดันอ้าวตายห่าก็กินยงกินยาอะไรหาหมออะไรเรียบร้อย แล้วก็มาทำคอนเทนต์กินเป็นเวลามากขึ้นสมัยก่อนน่ะ ถ้าไม่ได้ไลฟ์ก็กิน หยิบอะไรได้ก็กิน นอนดึกกินดึกอย่างที่เห็นนี่แหละ แล้วก็กินจุกกินจิกกินจุกกินจิกกินตลอดกินไปเรื่อยกินจุบกินจิบ กินจุบจิบกินจุบจิบกินจุบกินจิบแต่แดบแต่แดบแป๊บ แล้ว มันก็
สวัสดีครับ
อ้วนขึ้นอ้วนขึ้นอ้วนขึ้นไปถึงร้อยสี่สิบเก้ากิโล ก็น่าจะมีถึงร้อยห้าสิบบ้างเลยวะแต่ก็คือแบบ เออ แล้วทีนี้ พอเป็นเบาหวานพอ
เรื่องเล่าจากจ๊อดแฟร์
เริ่มทำคอนเทนต์ก็แบ่งเวลากินสิ
จีนจากนั้น
ก็จะเก็บ
เล่นเอา
เอาไว้เฉพาะตอนหิวไว้ไลฟ์สด
พูดภาษาอังกฤษด้วย
ระหว่างเวลาระหว่างวันก็ไม่กิน
เป็นภาษา
มันก็จะเหลือประมาณ
จากนั้น
จากคนที่กินตลอดเวลาคนอ้วนอ่ะอ้วนเฮฟวี่เวทอ่ะเข้าใจประเด็นปะ เราก็จะกิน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 ก็เปลี่ยนมาเป็นกินเท่าที่
តាមបែបសហគមន៍
กินเท่าที่
និង ហេដ្ឋារចនាសម្ព័ន្ធ បរិស្ថានបៃតង
จะไลฟ์สด นอกไลฟ์สดไม่แตะสมมติเขานั่งกินอะไรกันอีจุกอีจิกอะไรของเขาเนี่ย กินเลยกินเลยกินไปเดี๋ยวรอจะไลฟ์สดแล้วเดี๋ยวค่อยกิน มันก็เลยกลายเป็นเหมือน ไอ เอฟ อะมั้ง ไม่รู้น้ำหนักมันก็ลงมาถามว่าคุมอะไรขนาดนั้นไหมก็ไม่ค่อย
สวัสดี
กินขนมหวานเท่าไหร่
ต้อนรับสู่ซุปเปอร์คอมเมนต์
นะคะส่วนน้ำหวานก็ไม่กินน้ำอัดลมนะ ไม่กินน้ำอัดลมแต่ก่อนกินเดี๋ยวนี้กินแบบ แค่นึกอยากก็กิน
ไม่ธรรมดา
แต่ <coughs> ไม่ใช่ว่าตัดขาดเลยนะ
และยัง
สมมติไปกินหมูกระทะก็ขอสักแก้ว
ครับกระโดด
อะไรเงี้ย หรือมีแบบว่ามันวางอยู่ก็ขอสักแก้วอะไรเงี้ยก็แต่ไม่ได้กินตลอดเวลาหรือสั่งมาตั้งใจกิน
ท่านนะครับว่าน้อง
นะกาแฟก็จะแบบ no sugar
ไม่ใช่ชาวไทย
แต่มันก็มีน้ำสดนะในนมสดมันก็จะมีแลคโตสนะเป็นน้ำตาลประเภทหนึ่งที่ไม่หวาน
ความหลงใหลและก็ชื่นชอบในการเตะปากตะกร้อโค้ชผมเองบอกเลย
รู้เปล่า เฮ้ย ก็ก็กินอยู่แต่ก็ไม่ได้แบบ
ถ้าจะพูดถึงความสุดยอดของสุดยอด
กินเหมือน เพื่อนๆหรือน้องๆคนอ้วนด้วยกัน
ก็นี่ต้องยกให้กับ
ก็จะ กินไปทางของคาวไหม
ก็ประเทศ
ถามว่าอ้วนอะไรอ้วนแป้งชอบกินข้าวเนี่ยกินอย่างเงี้ยเนี่ยชอบแห้ง
คอนเทนต์นี้ก็ โดยตอนนี้เขาก็มีการเปิด
แล้วก็ชอบกิน
กับน้อง
<coughs> ถ้าเป็นขนมจะชอบขนมคาวอย่างเช่นแบบปอเปี๊ยะ
ๆเราแล้วรู้สึกภูมิใจกับกีฬาเตะ
ก็เกียบปักหม้ออะไรเงี้ยถ้าสมมติเปรียบเทียบนะ
และหลังนี้ครับ
จะมาแบบว่า บัวลอยหรือว่า
จากประเทศแคนาดา
จะเป็นแบบขนมต้มอะไรหวานๆอย่างนั้นอ่ะ
จากยุโรป
ไม่ชอบกินได้แต่ไม่ชอบ
เตะปากตะกร้อของเราบาง
กินเอ่ออะไรนะ คีโตได้ไม่ถึงอาทิตย์ตะบะแตกบ่
โยพยาน
อุ้ยอ่านไม่ทันว่ะพิมพ์อะไรกันมาอ่านไม่ทัน
และกองหน้า
อย่าหาว่า
ก็
พอดีไลฟ์สดสองแอปพลิเคชันนะขอโทษด้วย
ที่น่าจะ
สวัสดีค่ะโอ้ยขอบคุณคุณมินิแบร์นะคะที่กดติดตาม
สวยงาม
อย่างน้อยเราเป็นคนอ้วนคนหนึ่งที่แบบ
กินครับเขาบอก
ประสบการณ์เยอะมากสี่สิบเอ็ดปี
กีฬาตะกร้อเนี่ย
บอกเลยว่าไม่ได้เป็นแบบอย่างที่ดีนะคะอย่าวุ่นวาย
คนการแต่
อย่าวุ่นวายให้เป็นแบบอย่างที่ดีเลยค่ะเป็นเพื่อนที่ดีได้อยู่แต่ว่าถามว่าให้เป็นแบบอย่างที่ดียากอยู่โอเคนะถ้าใครคาดหวังเรื่อง healthy นะคะไปค่ะ ปึ้นปัดเลยปัดดิปัดปัดสิปัดไปเลย แต่ถ้าใครอยากชิลสบาย บันเทิงบวกไร้สาระมาที่นี่ <laughs> ก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกค่ะ กะหรี่สองปั๊บ ฟังนะกะหรี่สองปั๊บ ภูวนาถกะหรี่สองปั๊บภูวนาถกะหรี่สองปั๊บจากสุโขทัย สวัสดีค่ะพี่จอย ยู เอส Oh my god you night เออ I night you noon ว่าสั้น หนูชอบเจ๊พูดคุยสนุกดีค่ะ เจ๊ก็ชอบหนูค่ะถ้าเกิดมีคนเม้นพูดคุยมิตรภาพอะไรเงี้ยเจ๊ชอบคุยเจ๊สนุก อืมมาไม่ค่อยทันเจ๊เลยเหรอทำอะไรอยู่ล่ะคุณพี่
คงจะดีไม่น้อยนะถ้าประเทศในยุโรปของเรามีการรวมตัว
หนูท้องน้ำหนักขึ้นเยอะมากแต่กลัวลงแม่หมดฮ่าฮ่ามีวิธีแนะนำไหมหนูจ๊ะ เจ๊ขอถามหน่อยได้ไหม ว่าหนูท้องกี่เดือนแล้วอะ ถ้าหนูยังไม่รู้อะเจ๊คือพยาบาลวิชาชีพและการพยาบาลผดุงครรภ์ชั้นหนึ่งมีใบประกอบวิชาชีพถูกต้องตามกฎหมาย เจ๊มีเรื่องจะบอก แต่เจ๊ขอถามก่อนว่าหนูอะหนักเท่าไหร่แล้วตอนเนี้ยเท่าไหร่แล้วตอนเนี้ยท้องกี่เดือนแล้ว เพิ่งตื่น just wake up สายๆสวัสดีค่ะพี่แก้วตาสวัสดีค่ะพี่บุตรบาบุตรบา บุตรบาบุตรบาน้ำหนักเท่าไหร่แล้วรอบอกเท่าไหร่แล้ว สั่งออนไลน์มาสั่งออนไลน์มาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวคุยทางนี้ก่อนเด้อ เจ๊ทำผมสีดำแล้วเหรอมันไม่ดำเด้ มันบ่ดำเด้เจ้ามันบ่ดำเด้ Come on girl no ขอไปกอดทีสองเดือนอาจจะกลับไทยมาหาเจ๊อามาสิ ท้องห้าเดือนหนักหกสิบแปดใช่ไหมคะแล้วเดิมทีหนักอยู่เท่าไหร่ ท้องที่เท่าไหร่ขออนุญาตถาม นะคะ ขออนุญาตถาม หมอพูดเปลี่ยนไปหมอพูดเปลี่ยนไป อะไรวะ ตีความไม่ออก พูดเรื่องตอนพยาบาลสนุกดีมีสาระเจ๊พูดเรื่องตอนเป็นพยาบาลสนุกดีค่ะมีสาระ ก็ได้ก็เล่าได้อะไรได้สวัสดีนูต อ่ะอ่านสองแพลตฟอร์ม เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวก่อนนะขออนุญาตอ่ะเอาไว้ใกล้ๆกันจะได้ไม่ต้องเหตาไปมา เต็มที่ก็ไม่เกินห้าสิบท้องที่สองโอเค อยากจะบอกว่าอ่ะท้องเคยท้องแล้วนี่ ขอถามหน่อยนะ ท้องแรกให้นมลูกไหมถามแค่นี้เดี๋ยวจะกลับมาบอกว่าเพราะอะไร หนูมีน้องแล้วเป็นเบาหวานคุมน้ำตาลจนเครียดเลยค่ะทานอะไรไม่ได้เลยเดี๋ยวก็คลอด คลอดแล้วเดี๋ยวก็หาย เพราะว่าคนเป็นเบาหวานระหว่างตั้งครรภ์อ่ะหายได้ นะคะ อืมขอโทษค่ะ นอนก่อนอย่าลืมถอดแว่นนะเจ๊เออว่าถอดเลยไป อุ๊ยมันดูปิดกั้นระหว่างเรา ยังไม่บอก ให้นมลูกใช่ไหมคะสุดยอดขอเริ่มเลยนะ ร่างกายของคนเราเนี่ย มีใครเป็นหมอเป็นพยาบาลอยู่ในนี้ไหมคะนักเรียนคะมีใครเป็นหมอเป็นพยาบาลอยู่นี้ไหมคะเพื่อนๆนี่ผมเจ้ไม่ใช่สีดำเด้อมาดูดีๆผมเจ้เป็นสีม่วงอมน้ำเงินเด้อรอบเนี้ย เจ้ชอบทำสีผม แว่นสวยเอาละห้าสิบบาทเลยประมาณเนี้ยไว้ไลฟ์สดเป็น prop เจ้เป็นแม่ค้าไลฟ์สดไง สวยๆนี่กำลัง rerun เมามันอยู่นะ อ่ะพูดต่อ ถ้ายังไม่รู้จะบอกให้รู้ ถ้าคุณคือ คนที่ท้องอยู่ คุณจะได้รับโอกาสที่ร่างกายคุณจะมีเมตาบอลิซึมหรือการดูดซึมที่ดีที่เออการเผาผลาญขอใช้คำนี้ใช้คำพูดผิดเมื่อกี้ <coughs> จะมีการเผาผลาญที่รุนแรงและเร็วดีที่สุดในชีวิต เพราะคุณเป็นคนท้อง นะคะแต่ยังไม่ใช่ตอนที่ท้องแต่เป็นตอนหลังคลอด หากคุณคลอดลูกออกมาแล้วร่างกายจะมีฮอร์โมนที่ผลิตน้ำนมออกมาประกอบไปด้วยฮอร์โมนหลายชนิดเกิดจากการหลั่งที่ต่อมใต้สมองแล้วสั่งการลงมาทำให้เกิดน้ำนมแล้วร่างกายคุณจะมีการเผาผลาญร่วมกับฮอร์โมนหลายอย่าง ทำให้ร่างกายมีการเผาผลาญรุนแรง ตอนนั้นคุณจะผอมได้ ตอนนั้นแหละคุณจะผอมได้จะรีดน้ำหนักได้ดีที่สุดในชีวิตของคนคนหนึ่งที่เป็นผู้หญิง แต่ถ้าคุณจะผอม <coughs> ได้ดีเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะออกกำลังกาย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 งดอาหารออกกำลังกายถูกไหม แต่ว่าคนเป็นแม่เนี่ยตอนให้นมลูกอ่ะลูกจะดูดเอาพลังจากแม่ที่สะสมไว้ตอนท้อง แต่ประเด็นอยู่อย่างเดียวคือเราอ่ะรีดน้ำนมในปริมาณที่มากพอสำหรับลูกหรือเปล่า ถ้าให้และบีบหรือให้นมลูกมากพอ ในหกเดือนเนี่ยกลับมา slender หรือ slender กว่าเดิม นั่นคือเรื่องจริงแต่คนอาจจะแบบไม่รู้ trick นี้ก็คิดว่าหลังคลอดมักจะอ้วนขึ้นแล้วยาวเลยส่วนใหญ่คือเป็น working woman ชีวิตจะต้อง ไปทำงานแล้ว นมแห้งกินนมผงไปลูก กินนมผงไปค่ะ กินนมผง มันพอใส่เลย กินนมผงคุณค่าทางสารอาหาร ก็น้อย โคลอสตุมก็ไม่ได้ โคลอสตุมก็คือหลังจากที่ลูกเกิดมาได้ไม่เกิน เต็มที่ก็คือสิบวัน มันจะมีฮอร์โมนเออไม่ใช่ฮอร์โมนมันจะมีน้ำนมที่เป็นภูมิต้านทานใช่ไหมออกมาให้ลูกปิดปิดปิดออกมา ลูกกินแล้วลูกก็จะป่วยได้น้อย ก็คือมีภูมิต้านทานที่ดีสอง <coughs> น้ำนมแม่มีปริมาณน้ำเพียงพอโดยที่ลูกไม่ต้องกินน้ำเลยจนถึงหกเดือน กินนมให้พอเลยค่ะ ยัดนมมาเข้าไป มันหิวก็ให้มันกินนม มันหิวก็ให้มันกินนม น้ำไม่ต้องกินนะคะ มันกินนมไปเลยค่ะหกเดือนแล้วกินให้จับๆเลยนะ กินให้เยอะๆ กินให้ปังๆเลยนะ ให้ลูกดูดจากนมได้ก็ดี มันจะได้มี body attachment มันจะมีความผูกพัน แล้วลูกดูดนมของเราเนี่ย เราจะฟีบลง ฟีบลง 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 แล้วร่างกายอ่ะ มันจะมีความ alert ที่จะเผาผลาญจากคนที่ไม่ค่อยเผาผลาญอะมันจะมาเผาผลาญดีตอนที่ให้นมลูก คุณแม่อัดน้ำคุณแม่อัดโปรตีน คุณแม่อัดวิตามิน คุณแม่อัดน้ำคุณแม่อัดโปรตีน คุณแม่อัดวิตามิน คุณแม่ให้นมลูก คุณแม่กินอาหารที่ดีนะคะ ตอนนั้นน่ะ น้ำนมมันจะออกพอออกแล้วเหมือนปะเก็นแตกอ่ะเหมือนแบบท่อแตกเลยค่ะ ก็เอานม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 ออกให้เยอะที่สุด เพื่อให้ลูกใช่ไหมอืม ตอนนั้นแหละคุณแม่จะผอมลง แล้วแข็งแรง แล้วฮอร์โมนในร่างกายจะ reset ในฐานะมารดาคนหนึ่ง ดีมาก รู้แต่ไม่เคยมีลูก ถ้าเลิกให้นมผอมไหมคะ ปั๊มนมเสร็จหิวโหยมาก ใช่ค่ะ <coughs> เออ คือจ้องท่าเลยนะ ความเป็นแม่จ้องท่าเลยนะว่า ลูก ลูกคือยาลดน้ำหนักจ้ะ แล้วก็แบ่งจังหวะจะโคนให้ดีนะคะ ลูกกินนม นอน ขับถ่าย ใช่ไหม ทุกสองชั่วโมง <coughs> ทำให้เป็นเวลา ทำให้เป็นเวลา ลูกนอนนอนด้วยกับลูก ถ้าเป็นช่วงคืน ถ้าลูกนอนก็ไปบิ๊กซีโลตัสได้ ถ้าแบ่งเวลาให้ดีอะลูกนอนก็ทำกิจกรรมอย่างอื่นได้ อะไรเงี้ย ลูกขึ้นมาใช้เวลาอยู่กับเราประมาณสิบห้าถึงยี่สิบนาทีในการกินนมนะ ถ้าเด็กสามเดือนแรกอะแล้วแล้วเขาก็คือจะนอนเลย เขาจะไม่ได้เล่นอะไรมาก ก็จะค่อยๆเริ่มเล่นขึ้นเรื่อยๆ หลังจากสองเดือนสามเดือนก็จะมีเวลาในการที่จะลืมตาคุยเล่นอะไรได้เรื่อยๆ แต่ว่ามันจะลดลงเรื่อยๆ เรื่องการนอนของลูกอะนะ
เคยเห็นเหมือนกัน
แล้วก็กิจกรรมการให้นมก็อัดแน่นอัดแน่นไปจนถึงหกเดือน ถึงจะเริ่มมีต่างๆ ให้ลูกกิน ไม่ใช่กินกล้วยตั้งแต่เดือนแรกนะจ๊ะ
เนี่ยครับฮุกซ้าย
นะจ๊ะ นั่นแหละตอนนั้นจะผอมดีที่สุดเลยค่ะ ให้อ่าถ้าเลิกให้นมจะผอมไหมคะ ปั๊มนมเสร็จหิวโหยตลอดหิวมากใช่เพราะว่าร่างกายมันเผาผลาญไง เออจ้องท่าเลยนะว่าอย่าปล่อยให้น้ำนมแห้ง หัวนมเราอ่ะบอดไหมถ้าหัวนมบอดหาข้อมูล ทำไงดีวะหัวนมบอดว่ะหัวนมบอดว่ะ มันจะมี ตัว nipple shield ที่แบบว่าเอาไว้ครอบแล้วให้ลูกดูดแทน เพื่อให้มันแบบเต็มที่เต็มที่กับ <coughs> การรับน้ำนมจากตัวเรา ขออภัยที่ต้องสาระเห็นไหมพอสาระออกกันหมดเลย เออ แต่กินไม่ไหวแล้วสองชิ้นคืออิ่มจึ้ง มันดีมากอร่อยมากที่สุดตั้งแต่กินมา จะมีอีกเจ้าหนึ่งที่สระบุรีจะต้องจอดรถ ข้ามทางรถไฟนิดนึงอยู่ทางซ้ายมือแต่ไม่แน่ใจว่าร้านไหนแต่อร่อย แต่ก็ เท่าที่กินคิดว่าอันนี้อร่อยสุด มีความรู้สึกอะนะรู้สึกว่าอย่างนั้นภูวนาถกะหรี่สองปั๊บ ชอบตรงแป้งกรอบแบบร่วนมันจะไม่กระดึกอย่างเงี้ยบางทีบางเจ้าเขาจะกระดึกใช่ป่ะ แต่เนี่ยก็จะกัดแบบกรึบไปเลยแล้วก็ไส้อะผัดอร่อยมาก ทำไมชื่อสองปั๊บอ้าวจะไปรู้เขาเหรอไปถามเขาดู <laughs> เขาก็คงมีเหตุผลของเขาความยูนิคไงความแตกต่างไงเหมือนเจ๊ไงพยาบาลอ้วนทำไมมึงต้องอ้วนวะ อ่ะก็พยาบาลอ้วนไงนี่ไง เออ ภูวนาถกะหรี่สองปั๊บค่ะนะเพื่อนๆใน TikTok ลองไปสั่งดูนะพิมพ์คำว่าภูวนาถกะหรี่สองปั๊บขึ้นเลย มีชื่อเสียงโด่งดังแห้งไปไปงานโอท็อปก็ต่อคิวนะ ยาวเลยนะยาวยาวยาวเลยนะ เก๋มาก <coughs> รู้เรื่องประจำเดือนไหมคะก็พอรู้บ้างนิดๆหน่อยๆค่ะ Google น่าจะตอบได้ดีกว่า <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นถามได้ค่ะแต่ก็ ซับเอาบอกเอาเอาเอาเรื่องนี้ไหมล่ะหน้าเจ็ดหลังเจ็ดปะล่ะ หน้าเจ็ดหลังเจ็ดปะล่ะ ระยะปลอดภัยนะคะ ติดตามแล้วขอบคุณนะคะ <coughs> โอ้ย คันคออ่ะพูดมากก็คันคอค่ะทุกคนดึกแล้วปะไปแยกย้ายก็ไปนอนเถอะปะ แอฟฟ้าบัตรอ้วนไปก่อนนะบ๊ายบาย I love you bye see you.